พรยามเช้า
ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน หนึ่งซามูเอลบทที่สิบเอ็ด ข้อหนึ่งถึงเจ็ด หัวข้อ พระเจ้าผู้ทรงอยู่เบื้องหลังความสำเร็จ
นาหาชคนอัมโมนได้ยกขึ้นไปตั้งค่ายสู้เมืองยาเบสกิเลอาด บรรดาชาวเมืองยาเบสจึงพูดกับนาหาชว่าขอทำพันธสัญญากับพวกเราและพวกเราจะยอมปรนนิบัติท่านแต่นาหาชคนอัมโมนพูดกับพวกเขาว่าเราจะทำพันธสัญญากับพวกเจ้าตามเงื่อนไขต่อไปนี้คือเราจะทะลวงตาขวาของเจ้าเสียทุกคนให้เป็นที่อัปยศแก่คนอิสราเอลทั้งปวงส่วนพวกผู้ใหญ่แห่งเมืองยาเบชพูดกับท่านว่าขอผ่อนผันให้พวกเราสักเจ็ดวันเพื่อพวกเราจะได้ส่งพวกผู้สื่อสารไปให้ทั่วเขตแดนอิสราเอลแล้วถ้าไม่มีคนใดช่วยกู้พวกเราได้พวกเราจะยอมมอบตัวไว้ให้แก่ท่านเมื่อพวกผู้สื่อสารมาถึงกิเบอาเมืองของซาอูล พวกเขาก็เล่าเรื่องราวให้เข้าหูของประชาชน และประชาชนทั้งปวง ก็ร้องไห้เสียงดังนี่แน่ ซาอูลต้อนฝูงโคกลับมาจากทุ่งและซาอูลถามว่า ประชาชนเป็นอะไรไป ทำไมพวกเขาจึงร้องไห้ ดังนั้นเขาจึงเล่าให้ท่านทราบถึงเรื่องของพวกยาเบสเมื่อท่านได้ยินเรื่องราวเหล่านี้พระวิญญาณของพระเจ้าก็ทรงสวมทับซาอูล และท่านโกรธจัดท่านจึงเอาโคมาคู่หนึ่งฟันออกเป็นท่อนๆส่งไปทั่วเขตแดนทั้งสิ้นของอิสราเอลทางมือของพวกผู้สื่อสารกล่าวว่าใครที่ไม่ออกมาตามซาอูลและซามูเอล จะทำอย่างนี้แก่โคของเขาและความเกรงกลัวพระยาเวห์ก็มาเหนือประชาชนพวกเขาพากันออกมาเป็นใจเดียวกัน
สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักมาพบกันในรายการพรยามเช้าในเช้าวันนี้นะคะ ก็อยู่กับอาจารย์จอยนะคะ เราอยู่ในหนึ่งซามูเอลบทที่สิบเอ็ดนะคะ อยากจะให้หัวข้อในเช้าวันนี้ว่าพระเจ้าผู้ทรงอยู่เบื้องหลังความสำเร็จ พระเจ้าผู้ทรงอยู่เบื้องหลังความสำเร็จ ในเวลานั้นนะคะ คนอิสราเอลเนี่ยมักจะถูกรุกรานนะคะ จากคนเผ่าต่างๆเนาะ โดยเฉพาะในตอนที่ชาวอัมโมนนะคะ เตรียมที่จะเข้าโจมตีที่ยาเบกิเลอาด การที่คนอัมโมนนะคะ ยอมให้เวลากับคนอิสราเอลนะคะ หรือว่าที่ยาเบกิเลอาดเนี่ยเจ็ดวัน เพื่อส่งสารที่จะขอความช่วยเหลือนั้นนะคะคนอัมโมนเนี่ยก็อาจจะคิดว่าหืมถึงแม้ว่าฉันจะให้เวลาเธอเจ็ดวันนะเธอก็ไม่มีใครหรอกนะคะที่จะมาช่วยเหลือได้นะคะดังนั้นเนี่ยจึงเป็นโอกาสดีนะคะพี่น้องที่พระเจ้าเนี่ยก็จัดเตรียมด้วยนะคะเพื่อที่ พระเจ้าจะทรงทำงานผ่านชีวิตของกษัตริย์ซาอูลที่พระเจ้าทรงให้ ซามูเอลเนี่ยไปเจิมตั้งไว้แล้วนะคะเพื่อที่จะประกาศนะคะในการเป็นกษัตริย์ของซาอูลเนี่ยอย่างเป็นทางการนั่นเองเมื่อเรื่องนี้นะคะรู้ถึงซาอูลพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านะคะก็ประทับอยู่เหนือซาอูลและความโกรธเคืองก็เกิดขึ้นในจิตใจของซาอูลเพราะว่าอะไรเพราะว่าชาวอัมโมนนะคะจะทำร้ายและทำให้คนอิสราเอลเนี่ยจะต้องอับอายนั่นเอง พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านะคะทรงใช้ความโกรธที่เกิดขึ้นนำให้นะคะนำให้เกิดความยุติธรรมและ เสรีภาพสันติภาพที่จะมาถึงชีวิตของคนอิสราเอลซึ่งเป็นประชากรขององค์พระผู้เป็นเจ้านั่นเองนะคะซาอูลเนี่ยได้รวบรวมกำลังพลนะคะที่เบเซกแล้วก็เข้าโจมตีกับคนอัมโมนหลังจากที่ได้รับชัยชนะแล้วนะคะจากการต่อสู้นะคะทำให้คนอิสราเอลเนี่ยรู้สึกเป็นปึกแผ่นมากขึ้นนะคะมีความเป็นหนึ่งเดียวกันมากขึ้นแล้วก็ยังเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะว่าซาอูลเนี่ยสามารถที่จะเป็นผู้นำในการปกครองในการทหารได้นะคะแล้วก็ได้เป็นที่ยอมรับแล้วก็ได้เป็นที่ยกย่องท่ามกลางสายตาของคนอิสราเอลนั่นเองแล้วก็ตำแหน่งของกษัตริย์นะคะที่ พระเจ้าทรงเจิมและเรียกซาอูลนะคะก็ได้รับการยืนยันที่มาจากพระเจ้านะคะท่ามกลางสายตาของบรรดาประชาชนอิสราเอลนั่นเองชาวอิสราเอลนะคะ จึงไปที่กิลกาลตามคำของกษัตริย์ซาอูลนะคะเพื่ออะไรเพื่อนะคะที่จะถวายเครื่องบูชาแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วก็มีการแต่งตั้งนะคะซาอูลให้เป็นกษัตริย์อย่างเป็นทางการต่อหน้าประชาชนที่นั่นนะคะซึ่งการถวายเครื่องสันติบูชานี้นะคะเป็นการแสดงออกการแสดงออกถึงความกตัญญูแล้วก็การขอบพระคุณพระเจ้านะคะแม้ว่ากษัตริย์ซาอูลเนี่ยจะได้รับตำแหน่งกษัตริย์ที่เป็นมนุษย์นะคะแต่ว่าพวกเขาเนี่ยจะต้องไม่ลืมนะไม่ลืมกษัตริย์ผู้ ยิ่งใหญ่ที่ทรงครอบครองอยู่เหนือชนชาติอิสราเอลนั่นก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้านั่นเองนะคะ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นกษัตริย์ผู้ปกครองประชาชนของพระองค์อย่างแท้จริงนะคะและพระองค์นะคะยังทรงเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกความสำเร็จของคนอิสราเอล และก็พระเจ้าก็ยังทรงสำแดงการครอบครองการปกป้องการดูแลนะคะประชาชนหรือประชากรขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยความรักและด้วยความเมตตาด้วยความห่วงใยนั่นเองจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้นะคะก็ มีสิ่งที่อยากจะหนุนใจเราทั้งหลายทุกๆคนซึ่งเป็นประชากรของพระเจ้าด้วยนะคะ อยากจะหนุนใจเราทั้งหลายนะคะในข้อแรกนะคะนั่นก็คือว่าให้เราที่จะมีความมั่นใจในความยิ่งใหญ่ขององค์พระผู้เป็นเจ้าและมั่นใจในพระคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่มีต่อชีวิตของเรานะคะ ไม่ว่าชีวิตของเราจะต้องพบเจอกับอุปสรรคปัญหาต่างๆความทุกข์ใจหรือว่าอันตรายรอบด้านในชีวิตของเราจากคนจากสถานการณ์ที่บีบบังคับนะคะแต่พระเจ้าเนี่ยไม่เคยทอดทิ้งเราทั้งหลายทุกๆคนเลยและอย่างที่สองนะคะที่อยากจะหนุนใจก็คือว่า ให้เรามีความเชื่อและวางใจในพระเจ้าว่าพระเจ้าเนี่ยทรงมีหนทางที่จะช่วยและนำชีวิตของเราให้ผ่านพ้นอุปสรรคแล้วก็ปัญหาต่างๆไปได้นะคะบางครั้งพระเจ้าใช้คนที่เป็นเพื่อนของเราพระเจ้าใช้คนที่มีตำแหน่งสูงกว่าเราหรือว่าพระเจ้าใช้คนบางคนที่เรา อาจจะคาดคิดไม่ถึงแต่พระเจ้าทรงเจิมไว้พระเจ้าทรงใช้ชีวิตของเขาที่จะเป็นพระพรกับชีวิตของเรา ในช่วงเวลาที่เราเจอกับอุปสรรคและปัญหาพระเจ้าทรงใช้คน เหล่านั้นที่อยู่รอบข้างเรานะคะที่จะนำเราให้พบพบกับทางออกพบกับ ทางที่จะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้คลี่คลายลงไปได้เราจะเห็นว่าพระคุณของพระเจ้าในชีวิตของเรานั้นมีมากจริงๆนะคะบางครั้งสิ่งที่เป็นแผนการของเราเนาะสิ่งที่เราคิดว่าอุ้ยมันดูยากจริงๆสำหรับชีวิตของเรานะคะแต่พระเจ้ากลับเป็นผู้นั้นที่จัดเตรียมทางออกไว้ให้กับเราแล้วจัดเตรียมการช่วยเหลือที่พร้อมอยู่สำหรับชีวิตของเราแล้วดังนั้นขอให้เราเพียงที่จะเชื่อและวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้านั่นเอง ดังนั้นอยากที่จะให้พระคำของพระเจ้าตอนนี้ที่จะหนุนจิตชูใจเราทั้งหลายทุกๆคนนะคะให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะพี่น้อง ข้าแต่พระเจ้าที่รักพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ลูกโมทนาและขอบพระคุณพระองค์สำหรับความสัตย์ซื่อของพระองค์ที่มีในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนข้าแต่พระเจ้าแม้ว่าชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายอาจจะเจอความกดดันอาจจะเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากในชีวิตและอาจจะมองหาทางออกไม่เจอว่าจะผ่านสิ่งเหล่านั้นไปได้อย่างไรแต่ขอบคุณพระเจ้าเพราะวันนี้ จากสถานการณ์ที่คนอิสราเอลได้เจอ พระเจ้าทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายรู้ว่าพระเจ้าทรงจัดเตรียมหนทางให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายเสมอ ผ่านคนรอบข้าง ผ่านคนที่ข้าพระองค์ทั้งหลายอาจจะคาดคิดไม่ถึง ผ่านคนที่อาจจะมีตำแหน่งสูง หรือว่าคนอื่นๆที่พระเจ้าต้องการใช้ชีวิตของเขาเพื่อเป็นพระพรสำหรับชีวิตของลูกและข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระเจ้าทรงโปรดให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเองที่จะยังคงเชื่อมั่นและวางใจในพระเจ้า และพึ่งพาพระองค์ต่อไป ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดเสริมแรงกำลังความเชื่อให้กับข้าพระองค์ทั้งหลาย โปรดทรงนำข้าพระองค์ทั้งหลายทุกๆคนที่จะติดตามพระองค์ และให้ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายดำเนินอยู่ในทางของพระองค์ และรับพระพรที่มาจากพระองค์ตลอดทั้งวันนี้ จึงอธิษฐานร่วมกันด้วยความเชื่อในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรนะคะ